ำพิพากษาตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เจ้าหนี้เขาก็จะไปสืบทรัพย์ว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ค่ะ
อืมค่ะ
รถยนต์ก็ดีบ้านก็ดี
ค่ะ
อืม
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันสามารถติดต่อสามารถสืบหาได้ง่าย
อืม
ค่ะ
ก็ไปสอบถามที่สำนักงานที่ดินได้นะครับเจ้าหนี้ก็จะไป แจ้งชื่อว่านายนี้นางนี้
อืมค่ะ
มีที่ดินมีหลักอสังหาริมทรัพย์ในที่ดินที่นี่บ้างหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะคือเป็น
ค่ะ
พอเจอปั๊บ
ข้อมูลที่ตรวจสอบได้
เจ้าหนี้มันเป็นเรื่องที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ขอ
อืม
เดี๋ยวนี้มันทางอินเทอร์เน็ตด้วยมันก็ง่ายหน่อยนะ
อ
อืมค่ะอาจารย์
ครับ
ืม
ก็ขอชื่อนามสกุลว่า คลิกเข้าไปในข้อมูลนะครับ
อืม
ก็ถ้าปรากฏว่ามีชื่อของลูกหนี้อยู่นะครับ จะติดจำนองหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เจ้าหนี้เขา ไม่สนใจนะครับ
อืมเหมือน
<laughs> แบบนี้ที่กำลังผ่อนชำระอยู่ก็
เขาก็ยึดก่อน
หยุดได้โอ้
อืม
พอยึดเสร็จสมมุติว่า ติดจำนองอยู่นะครับจะขายทอดตลาด
ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์ตรงนั้นไป
ค่ะ
ติดหนี้จำนองอยู่เท่าไหร่นะครับก็ต้องจ่ายหนี้จำนองก่อน
อื ม อื
อืม
ม
เจ้าหนี้ ทั่วไปเรียกเจ้าหนี้สามัญนะครับเจ้าหนี้จำนองก็เรียกเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะครับก็มีสิทธิเหนือทรัพย์สินอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่เจ้าหนี้ที่ไม่มี ไม่ได้จำนองไว้ก็เรียกเจ้าหนี้ทั่วไปนะครับก็ต้องรอเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ที่เจ้าหนี้จำนอง
ค่ะ
หักหนี้ไปก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าหักหนี้แล้วไม่พอ
ค่ะ
นะครับ ก็ช่วยไม่ได้ นะครับ
<laughs>
ก็มีเยอะเหมือนกันนะค้รับ
โอ ยน่าเห็นใจ
เจ้าหนี้สามัญเรียกเจ้าหนี้ทั่วไปเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีหลักทรัพย์อะไรให้ยึดไว้เป็นประกันไว้นี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปฟ้องปั๊บไปยึดมาเสร็จปรากฏเอาเจ้าหนี้จำนอง ลงได้ก่อน
อืม
ค่ะ
ได้ก่อนเหลือเท่าไหร่แล้วก็คุณเอาไป
ค่ะ
อืม
อย่างของคุณสมบัตินี่บัตรเครดิตสองใบใบละ 100,000
นะครับ ก็ 200,000 ครับ
200,000แล้วอย่างนี้ค่าบ้านอะไรอย่างนี้คือถือว่าได้เหรอคะอาจารย์ถ้าสมมติเขามาทวง
ก็ทวงได้ครับ
อืม
ก็เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น หนี้แล้วไม่จ่ายนะครับไม่จ่ายแล้วตอนนี้ก็
อืม
อืม
ฟ้องแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ศาลพิพากษาแล้ว
แต่
ค่ะ
นะครับ
ดูบ้านจะมีมูลค่ามากกว่าหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ต้องดูว่าบ้านอาจจะมีมูลค่ามากกว่าแต่ติดจำนองอยู่เท่าไหร่
อ๋
อ่
นะครับ
อค่ะ
าหักลบกลบหนี้กันไปว่าอย่างนั้น
นะครับ ถ้าบ้าน5 ล้าน6 ล้านแต่ติดจำนองจาก
ค่ะ
สองแสน
3-4 ล้าน
ค่ะ
นะครับก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืมอ่า
อืม
นอกจากเสียว่าเว้นเสียว่าที่เป็น อสังหาริมทรัพย์ที่มีจำนวนมากจริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะครับเป็นอาจจะราคาพัน20 ล้าน
อืม
หรือ10 กว่าล้านเป็นหนี้ไม่กี่หมื่นอย่างเนี้ย
ค่ะ อ่า
อ๋อ
เป็นหนี้ไม่กี่แสนอย่างนี้แหละครับคุณจะไปยึดบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
บางทีไม่ได้นะครับถือว่ามันเกินจำนวนหนี้ที่ต้อง
ไม่ได้ ดูเหตุและผลด้วยใช่ไหม
ไม่เกินจำนวนหนี้ที่ต้อง
ค่ะ
ที่คุณเป็นเจ้าหนี้เขานะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของบัตรเครดิตนี่ก็เราก็ย้ำก็พูดกันนะคะเรื่องของหนี้เสียอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเวลาถือบัตรเครดิตในมือแล้วเนี่ยคุณจะใช้รูดปรืดรูดปรืดนี่คุณต้องคิดหน่อยนะคะ
ใช่ ต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนรูด มันดีนะครับ
อ่า
ที่ภาษาชาวบ้านก็
สบายจังเลยสะดวกจังเลยเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือไม่ต้อง เงินสดออกจากกระเป๋าไง
ค่ะ
อืม
แต่เวลาจ่ายเนี่ยครับ
ปาดเหงื่อเลย
อืม
นี่แหละมาอีกแล้ว
นี่ ค่ะ
สิ้นเดือนมาอีกแล้วเหมือนกับว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับ
อ่า
บางคนมันชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คิดอย่างนั้นนั่นนะครับเพราะนั้นระมัดระวังหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่มีบัตรเครดิตอยู่นะครับ
ค่ะ มีสายสดเข้ามารอค่ะจากคุณสมศักดิ์นะคะสอบถามเรื่องของมรดกนะคะคุณสมศักดิ์เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับ
ครับผมคือ คุณแม่นี่ผมมีพี่น้องกันสองคนนะครับผม
ครับ
แล้วทีนี้แม่แกอยากโอนมรดกให้ลูกทั้งคู่นี่ ทีนี้ มันใช้เวลานานไหมครับกับการ ไปติดต่ออะไรหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผม
จะโอนยังไงล่ะครับ
คือแม่จะโอน ทรัพย์
ไปยก
ที่ไร่ที่นานี่ให้ลูกครับผม
ครับ ก็สามารถถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นี่นะครับไม่ยากเลยนะครับ
ครับยังมีชีวิตอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่ครับผม
ครับ ก็ไปทำเรื่องที่สำนักงานที่ดินนะครับ
ที่บ้านเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่สำนักงานที่ดินตั้งอยู่นะครับที่ดินตั้งอยู่
ครับไปพร้อมกันกับน้องทั้ง ครับ
เอาไปนะครับจะได้สะดวกรวดเร็วนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ
อ๋อ ครับผม
สิ่งที่สำคัญก็คือบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้าน
ครับเพราะว่า
นะครับ แล้ว
อยู่คนละภาคกันกับน้องทำมาหากินกันนะครับก็ทำงานกันผมเลยอยากถามอาจารย์ว่ามันใช้เวลาเป็นแบบหลายวันไหมครับ
ไม่ครับหรือถ้าเอกสารพร้อมวันเดียวเสร็จแล้วครับผม
อ๋อครับผมขอบพระคุณอาจารย์
เพราะว่าไปยกให้โอนไปเลยก็จบแล้วครับ
ค่ะ
ครับครับแม่
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะวันเดียวก็สามารถทำได้นะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ
เพียงแต่เอกสารเอาไปพร้อมนะครับพวกหลัก
ต้องมีเอกสารพร้อม
เอกสารโฉนดที่ดินแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสมศักดิ์
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มี ไม่มีจะจ่ายให้เลยไม่ได้บอกมาว่าเท่าไหร่นะทีนี้อยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าควรจะทำอย่างไรดีจะไกล่เกลี่ยได้อย่างเดียวหรือต้องมีช่องทางไหนบ้างคะ
คดีทำร้ายร่างกายนี่นะครับ เป็น เรื่องที่ว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับคืออาจจะ
ค่ะ
ถึงแก่ความตายก็ได้นะบาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บธรรมดาอะไรก็ได้ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องเรียกร้องทางแพ่งได้
อืมค่ะ
นะครับ ก็เหมือนกับเรื่องของคุณสำราญนี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อคดีอาญาฟังว่า จำเลยกระทำความผิด เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ศาลลงโทษแล้ว
อืม
นะครับในการพิจารณาคดีทางแพ่งเนี่ยครับ ข้อเท็จจริงไม่ต้องสืบอะไรกันแล้ว
ค่ะ
นะครับอาจจะสืบเพียงแต่ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่
คือยังไงคุณผิดอ่ะคุณผิดแล้ว
ผิดอยู่แล้ว คุณผิดแล้วคุณปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ฉันไม่ได้ทำ
ค่ะ
จำเลยไม่เกี่ยวฟังไม่ขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะศาลจะเอาข้อเท็จจริงในคดีอาญา มา เกี่ยวกับคดีแพ่งเลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ อยากให้ไปคุยกันนะครับ
อืมค่ะ
ก็คุยเจรจากันลดได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าเขาฟ้องก็ต้องยื่นคำให้การสู้คดีไปก่อน นะครับแล้วก็ไป
อืม
ชั้นศาลก็อาจจะไป เจรจากันได้นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ศาลก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วย เจรจา
ค่ะอาจารย์
ให้ตัวความทั้งสองฝ่ายพอใจนะครับ
ค่ะ
ถ้าพอใจซึ่งกันและกันก็คดีก็ยุติกันไปได้นะครับ
อืมค่ะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าทาง อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าไม่ได้จะเอาสมมติ500,000
ครับ
นะคะคุณสำราญบอกโอ้ก็ไม่มีจ่าย500,000อ่ะจะทำยังไงคะไกล่เกลี่ยกันก็ไม่ได้เขาก็ไม่ยอมคุณสำราญก็ไม่มีจ่ายอย่างเงี้ยมันจะไปจบลงที่ตรงไหนคะอาจารย์
ก็ ตกลงตรงคำพิพากษา
อื
อ๋อค่ะ
ม
ศาลก็จะพิพากษาว่าสิ่งที่โจทก์เรียกร้องมา500,000เนี่ยมัน
ค่ะ
สมควรพอ แก่เหตุหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืม
พิสูจน์ได้ไหมว่าค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ค่าเสียหาย
ค่ะ
ค่าทำมาขาดประโยชน์ทำมาได้ เท่าไหร่เป็นเวลากี่วันกี่เดือนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ศาลก็จะมา คิดคำนวณ เพื่อจะกำหนด ค่าเสียหายให้กับตัวผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับ
ค่ะอืม
อืม
บางครั้งฟ้องเยอะจริงแต่ว่า
ค่ะ
ในทางปฏิบัติก็ไม่ได้เต็มยอดที่ฟ้องก็ได้
อืมค่ะนะอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลที่ท่านจะพิจารณาใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ ค่าเสียหายเรื่องความ
รบกวน นะคะ เกี่ยว นะคะ ไปจัดสร้างบูธให้กับลูกค้าคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ทีนี้ลูกค้าเนี่ยเขางานทั้งหมดมูลค่างานทั้งหมดมัน300,000กว่าทีนี้พอจบงานปุ๊บ เราไม่ได้รับเงิน คือเขาก็ผ่อนผันว่าเดี๋ยวให้ เขาก็ผ่อนครั้งแรกมาให้20,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยหาทวงถามไปก็ผ่อนมาให้ทีละหมื่น ถามทีหนึ่งก็ให้มาทีหนึ่งแต่เบ็ดเสร็จแล้วงาน300,000กว่า330,000 340,000เนี่ยหาให้มาประมาณแค่330,000เองก็เหลืออีก300,000 4 ปีมาแล้วค่ะอาจารย์ แล้ว ถามบอกเขาเขาก็บอกว่า เออ พี่ยังไม่ให้ยังไม่มีเลยแต่เขาก็ไม่หนีนะคะเขาก็ไม่รับโทรศัพท์ก็รับ
ครับ
บอกว่าพี่ว่าไงพี่ผ่อนชำระก็ได้ให้ผ่อนชำระแบบ ภายในปีหนึ่งให้จบเดือนละ30,000เขาก็เฉยเฉยเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีนะเอ้ยไม่ใช่ว่าพี่มีแล้วพี่ไม่ให้นะแต่ว่าพี่ไม่มีจริง เขาทำอย่างเขาเป็นอย่างนี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
เราจะทำยังไงกับเขาดีคะ
ก็ ถ้าคุยกันแล้วนี่นะครับยังไม่จ่ายนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องฟ้องคดีนะครับ
ฟ้องคดีเนี่ยทีนี้เราต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างคะอาจารย์คะเพราะว่าเราไม่ได้ทำสัญญาการทำงานกันเพียงแต่ว่ามีใบเสนอราคาอย่างเดียว
ก็ใบเสนอราคาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะ
ค่ะ
การที่เราเสนอราคาถ้าให้เราไปแสดงจัดทำนะครับถ้ามีรูปถ่ายไว้บ้างก็ยิ่งดีนะครับ
อ๋อมีรูปถ่ายมีค่ะมีรูปถ่าย
รูปถ่ายก็ส่วนหนึ่งนะครับ
รูปถ่ายงานนะคะที่เราจบแล้ว
ครับใช่ว่าเราจัดอะไรทำไปบ้าง <coughs> แล้วก็หลักฐานที่เขาจ่ายนะเราไม่ได้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
หักไปเหลือเท่าไหร่แล้วก็ฟ้องยอดเงินที่เขาค้างเรามานะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเดี๋ยว
อ๋อ
ก็ปล่อยระยะเวลานานไปนานไปเดี๋ยวมันจะขาดอายุความได้
อืมค่ะ
นะครับ
อายุความเท่าไหร่คะอาจารย์ค่ะขอโทษค่ะ
ผิดสัญญา10 ปีแล้วครับผม
10 ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้เราฟ้องเนี่ยเราต้องไปติดต่อหรือว่าเราต้องตั้งทนายหรือยังไงอะคะ
ตั้งทนายเองครับผม
ตั้งทนายแล้วก็ฟ้องเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งทนายฟ้องคดีนะครับผม
โอเค ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับผมครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ผม
ค่
ค่ะขอบพระคุณมา
ครับสวัสดีครับ
ะขอบคุณค่
กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะต่อด้วยอีกหนึ่งท่านนะคะคุณอดุลนะคะจะถามในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะคุณอดุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอสอบถามเรื่องไฟแนนซ์พอดีผมเช่าซื้อรถแท็กซี่นะครับ
ครับ
เช่าซื้อมาเกือบปีประมาณสัก11 เดือนแล้วล่ะครับ พอดีมีหนังสือจากไฟแนนซ์มาบอกว่าให้ผมไปต่ออะไรพรบ นั้น เขาให้ราคาพรบนั้น560 บาทแล้วก็ค่าบริการอีก300 บาทเป็น860 บาทนะครับ ผมจะถามทราบว่าค่าบริการนี้มันอะไร300 บาทเนี่ยครับพอมีหนังสือมานะครับ
ออกค่าบริการอาจจะค่าติดต่อทวงถามมานะครับแจ้งหนังสือมาต่างๆนะครับ
อืมค่าธรรมเนียม
ค่าออกหนังสือของบริษัทมาอย่างนี้แหละครับ ค่าบริการของ
อืม
ในรูปบริษัทนะครับก็ต้องมีนะครับ
ครับอาจารย์ครับผมขอถามอีกเรื่องนึงเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราไปติดต่อเองเราจะต่อทะเบียนเองเนี่ยเขาบอกว่า เราต้องเสียค่าบริการให้เขาอีก300 บาทนะครับ
ครับ
มันใช่ไหมครับ
ก็อาจจะต่อรองกันได้นะครับถ้าเราไปติดต่อเองอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะเป็นเรื่องระเบียบ ของบริษัทนะครับ
ครับครับ
เขาก็จำเป็นต้องเอาเงินมาหมุนใช้ในบริษัทนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเราไปเองแต่เขาก็ต้องมีการคิดค่าบริการตรงนี้นะครับ
อาจารย์ผม อย่างนี้ครับอาจารย์ผมไม่เข้าใจที่เงิน300 บาทเนี่ยถ้าเราไปต่อเองเขาต้องให้เราส่งใบเสร็จกับ เงินสดไปให้เขาด้วยครับไปเช็คเงินสดไปให้เขาด้วย 300 บาทนะครับ
ครับ ก็อยู่ในอยู่ถือว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เช่าซื้อของบริษัทเขาแหละ ครับผม
ครับผม
เขาก็ต้องคิดนะครับ
ครับ
ก็ต้องเห็นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้า คุยกันได้หรือต่อรองกันนิดหน่อยก็ว่ากันไปถ้าแล้วเองต้องใช้ ก็ สะดวกเขาก็ให้เขาไป เอาเวลาไปทำ นะครับ
สะดวกนะคะแบบนั้น
นะครับเราไปทำงานเสียไป300ได้600ยังดีกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะต้องดูว่าคุ้มหรือเปล่านะคะคุณอดุล
คุ้มหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
นะครับ คิดเวลาตรงนั้นแล้วกัน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็คุณสุนันท์นะคะปรึกษาเรื่องของการซื้อขายบ้านนะคะคุณสุนันท์เชิญค่ะ
จะขอสอบถามอาจารย์นิดนึงนะคะพอดีบ้านเนี่ย ข้างบ้านเนี่ยเขามาทำความเสียหายให้กับบ้านเราคือว่าบ้านที่ข้างบ้านเนี่ยเขามีการซื้อขายกับญาติเขานะคะแล้วก็มีการโอนกรรมสิทธิ์มีการโอนบ้านกันแล้วก่อนหน้านี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ขายเนี่ยก็ยังอาศัยอยู่กับในบ้านหลังนี้ อยู่ประมาณ3 เดือนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือวันที่มันฝนตกเสร็จแล้ว คนที่ซื้อบ้านคนที่ขายบ้านเนี่ยเขาก็ได้ย้ายออกไปแล้ว ได้ย้ายบ้านออกไปแล้วออกไปประมาณสัก2-3 วันก่อนหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วน้ำเนี่ยน้ำฝนเนี่ยมันทะลักคือมันไหลซึมเข้ามาบ้านเรา ตั้งแต่ชั้นสองลงมาชั้นล่าง เสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้บันไดบ้านเราหรือไม้เนี่ยมันเกิดพองแล้วมันก็เสียหายหมดเลยมีปลวกด้วย นะคะแล้วอย่างนี้ถามอาจารย์นิดนึงว่าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าความผิดจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาเรื่องนี้เราเอากับใครได้อะค่ะ
วันที่เกิดเหตุถ้าดูตามทะเบียนก็โอนไปแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อรายใหม่นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
เว้นเสียแต่ว่า คนเดิมนะครับ ยังอยู่ไม่ได้ออกไปนะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในบ้านก็อาจจะฟ้องร่วมกันรับผิดนะครับ
อ๋อ
อืม
ถ้าร่วมกันรับผิดยังไงเสีย มันไม่หลุดไปนะครับคนใดคนหนึ่งก็ต้องรับผิดอยู่นะครับแต่ถ้าเราเลือกฟ้องคนเดิม
ค่ะ
คนใหม่เขาอาจจะหลุดไปแต่หรือฟ้องคนใหม่คนความผิดเกิดจากคนเดิมคนเดิมก็หลุดไปนะครับ เดี๋ยวจะมาฟ้องใหม่อีก
อืม
เพื่อเป็นหลักประกันที่ชัดเจนแน่นอนกว่านะครับ ฟ้องทั้งสองคนไปเลยว่าร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำให้บ้านเกิดความเสียหายอย่างไร บรรยายให้เห็นว่าขายไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ยังไง เราก็ไม่ดูแลรักษาทำให้บ้านเกิดความเสียหายแล้วก็
อืม
ตกมาถึงเรานะครับ
อืม
เราก็
แต่ว่า
บรรยายฟ้องเข้าไป
คนที่มาซื้อต่อเนี่ยเขาแจ้งว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เกิดจากความผิดเขาเพราะว่าช่วงที่เขาโอนไปก็จริงแต่ว่าคนที่ขายบ้านเนี่ยเขายังอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้เลยว่า มันเกิดความเคลื่อนไหวอะไรในบ้านหลังนั้น
อืมคือเขาปฏิเสธความรับ
ครับ
เขาจะปฏิเสธ
ผิดชอบใช่ไหมคะ
ก็แน่นอนนะครับก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกแล้วไงเหมือนอาจารย์ว่าเนี่ยครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ความ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องก็ฟ้องร่วมกันไปทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ
ดีที่สุดนะครับ
อย่างนี้เราก็ไม่ผิดถูกไหมคะอาจารย์
ไม่ผิดครับไม่ผิดเพราะเรื่องที่ว่าเขาต้องรับผิดร่วมกันนะครับ
เพราะเขาให้เหตุผลกับเราว่าถ้าคุณมาฟ้องเขาเขาก็จะไปฟ้องไอ้คนที่ขายบ้านให้เขาอีกเพราะว่าเขาอยู่เกิน45
นะครับ
วัน อืม
ก็เรื่องเขาไปไล่เบี้ยกันเองไม่เกี่ยวกันนะครับ
แต่เขาต้องรับผิดชอบให้เราก่อน
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรา
เขาต้องรับผิดชอบให้เรานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะไล่เบี้ยเรื่องของเขาว่า
อ๋อ
ตั้งฝ่ายผู้ซื้อกับผู้ขายก็ต้องไปจัดการเรื่องของเขาเองนะครับ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์หนูขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณอมพรนี่เป็นคำถามฝากใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์กำธรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สวัสดีครับ
91 รู้ทัน รู้ทาง
อมพรนะคะอาจารย์กำธรบอกว่าไปเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ค่ะแล้วปรากฏว่ากำแพงบ้านนี่ก็เริ่มทรุดนะคะก็ไม่ได้มีการแจ้งกับทางเจ้าของบ้านว่ากำแพงมันมีปัญหานะชำรุดทรุดโทรมนะคะทีนี้สงสัยว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยกำแพงบ้านพังลงมาไปถูกคนที่เขาเดินไปเดินมาหรือว่าไปถูกรถของผู้อื่นได้รับความเสียหายแล้วก็อาจจะได้รับบาดเจ็บนะคุณอมพรจะต้องเป็นคนรับผิดชอบหรือเจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบค่ะ
ครับ เรื่องเช่าอสังหาริมทรัพย์นี่นะครับ
ค่ะ
กฎหมายให้ว่าผู้ให้เช่าเนี่ยนะครับคือผู้ให้เช่าต้องรับผิดในความชำรุดบกพร่อง
ค่ะ อืมค่ะ
ในระหว่างทรัพย์สินที่เช่าอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
ต้องจัดการซ่อมแซมให้เป็นปกติด้วยนะครับถ้ากรณีดังที่ แจ้งมานี่นะครับเป็นเรื่อง ของผู้ให้เช่า
อืมค่ะ
ต้องรับผิดนะครับ
อืมค่ะ
ในกรณีที่ทรัพย์สินนั้นไป หล่นไปทับทรัพย์สินของบุคคลอื่นได้รับความเสียหายนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายเขา บัญญัติเขียนไว้ให้เป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่า
อืม
ต้องซ่อมแซมดูแลทรัพย์สิน
อืม ค่ะ
ที่ระหว่างที่ปล่อยให้คนอื่นก็เช่านะครับ
ค่ะ
อย่าปล่อยปละ ละเลยนะครับในกรณีในขณะเดียวกันผู้เช่าก็ต้องเห็นว่าตรงไหนมันไม่ปกติมันอาจจะเกิดความเสียหายก็ต้องรีบแจ้งด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าปล่อยไว้เดี๋ยว อ้างว่าคุณประมาทเลินเล่อร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ
นะครับเห็นแล้วก็ไม่ดำเนินการแก้ไข
รีบแจ้งเลยประตูพังอะไรปลวกกินก็รีบแจ้งกันไป
ไม่บอก ไม่แจ้ง เสาจะพังแล้วก็ไม่บอกผู้ให้เช่านะครับว่าเรื่องนี้มันจะพังแล้วนะ
ค่ะ อืม
จนบ้านพังทรุดไปได้
คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ไปเกิดกับบุคคลอื่นละมันอาจจะล้มมาทับเราเองก็ได้ใช่ไหมคะอันตราย
นะครับ อาจจะเกิดกับ ตัวเองได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่า นิ่งเฉยอย่าดูดายนะครับ
อย่าประมาทนะค่ะ
ต้องรีบแจ้งเลยนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะแล้วก็มีข้อมูลฝากเข้ามานะคะคุณนิชาออนนะคะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารค่ะอาจารย์กับเพื่อนอีกคนนึงแต่ว่าปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว วันนี้คุณนิชาออนเนี่ยก็จะมีการไปปิดบัญชีแหละแต่ว่าทางธนาคารเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วก็เงินในบัญชีเนี่ยก็จะให้แค่ครึ่งเดียวค่ะ
ครับ
ถามว่าอย่างนี้นี่จะมีการจัดการยังไงให้มันง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าบอกว่าที่เหลือเนี่ยก็ให้ไปทำเรื่องจัดการมรดกเอาเอง
ก็เป็นระเบียบของทางธนาคาร
ค่ะ
นะครับว่าในกรณีที่เปิดบัญชีร่วมกันเวลาเบิกถอนก็ต้อง
อืม ค่ะ
สองคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าคนใดคนหนึ่งถึงแก่ความตายไปเนี่ยนะครับ บัญชีนั้นก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้ที่จะถอนได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ให้ทายาทของผู้ตายเนี่ยนะครับก็เป็นดำเนินการร้องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเสีย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อมีคำสั่งศาลเอาคำสั่งศาลนั้น คนที่มีชีวิตอยู่เอาคำสั่งศาลนั้นไปประกอบเพื่อขอถอนเงินจากบัญชีเสีย
อืม
ถ้าธนาคารก็ไม่สามารถให้ถอนได้นะครับ
คือธนาคารไม่รู้แหละว่าเงินที่มาฝากเนี่ยคุณจะแบ่งกันครึ่งหนึ่งยังไงอะไรยังไงแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
ว่าร่วมกันยังไงหรือเปล่า ใช่ครับ ถ้าถึงแก่ความตายคนใดคนหนึ่งไปแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถอนไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อไม่มีวิธีการที่ง่ายกว่านี้
ค่ะ
ไม่มีวิธีการที่ง่ายกว่านี้เดี๋ยวถ้า
ด้วยอืม
เกิดไอ้ถอนไปธนาคารจะต้องรับผิดชอบไป
อ๋อ
เพราะถ้าในกรณีสมมุติว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ทายาทของผู้ตายเขารู้
ค่ะ
ว่าคุณธนาคารรู้แล้ว เจ้าของอีกคนตายไปแล้วนี่
ค่ะ
แล้วคุณ
อืม
ไอ้ถอนเงินออกไปได้บัญชีได้ยังไง
อืมค่
อืม
นะครับ
ะนะ
ความผิดจะเกิดกับธนาคาร
ธนาคารต้องรับผิดชอบ
อ๋อ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องป้องกัน
เพราะนั้นเขาก็เลยมีระเบียบอย่างที่นะคะ
อืม
ความเสียหายของเขาว่า
ค่ะก็ถือว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์นะคะอืม
จะเกิดความ ลำบาก ของผู้ตายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้องจากการมรดกนะครับแล้วออกคำสั่งศาลไป
ค่ะ นะ นะ นะคุณนิชาออนก็ต้องดำเนินการตามนี้แหละ
นะครับนี่แจ้งทายาทเข้าไปแล้วก็ไป่ดำเนินการขอ
นะก็ ใช ค่ะนะคะ
ถอน บัญชีเสียได้นะครับ
ค่ะแล้วก็มีคำถามจากคุณสุนทรีนะคะบอกว่าคุณพ่อค่ะปล่อยแท็กซี่ให้เช่าขับนะคะต่อมาปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้ไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่จอดติดไฟแดงก็คือมีรถกระบะส่งของของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยขับมาชนท้ายจนรถแท็กซี่กระเด็นไปชนรถอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างหน้ารถนี้ได้รับความเสียหายนะคะเยอะเลยก็ตกลงกับคู่กรณีไม่ได้นะบอกว่าแบบนี้เราจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากรถกระบะคันนี้ได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็ ถ้าลักษณะเราจอดอยู่นะครับแล้วก็รถกระบะมาชนท้ายรถของเราและรถของเราไปกระแทกไปชนอีกคันหนึ่งข้างหน้า
ค่ะ
ความ เกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นความประมาทที่เกิดขึ้นถือว่าเกิดจากรถกระบะนะครับความเสียหายทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
รถกระบะที่เข้ามาชนท้าย
ค่ะต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลย
คือเราไม่ได้ประมาท
เราไม่ได้ประมาท
เราจอดติดไฟแดงเฉยๆ
ถ้าจอดไฟแดงเฉยๆครับผม
ค่ะ
แล้ว
นะ
คันทั้งต้องรับผิดชอบทั้งคันของเรา
ค่ะ
แล้วก็ของอีกคันข้างหน้าด้วย
คันข้างหน้าก็
ที่รถเราไป ชนกับต่อไป
แล้วถ้าคันข้างหน้าเข้ามา ฟ้องร้องเราด้วยล่ะฮะ
ก็เราก็ต้องเรียก
เราก็ไปเรียกรถกระบะ
คน กระบะเข้ามาเป็นจำเลยรับผิดชอบว่าคุณต้องรับผิดชอบ
อื ม
รถข้างหน้าและรถเราด้วยไง
ค่ะ
นะครับ เพราะ เราไม่ได้ประมาทไงเพราะเราจอดอยู่เฉยๆนอกจากว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีส่วนประมาทด้วยนะครับ
ค่ะ
ขับรถโดยปราศจากความระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็ ต่างคนมาชนท้ายทั้งมาชนซึ่งกันและกันแล้ว
ค่ะ
ไปชนอีกคันข้างหน้า
อืม
ค่ะถ้ากระบะบอกว่ารับผิดชอบแค่รถคุณสุนทรีคันเดียวอีกคันนึงไม่เกี่ยวก็คุณ
เนี่ยนะ
<laughs> กระเด็นไปโดนเขาเองแบบนี้
คือที่ตาข้อได้จริงฟังเลยว่ารถ
เอ้ย
เราจอดหยุดสนิทเรียบร้อยแล้วไม่ได้ประมาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะ
อืมอย่าปฏิเสธความรับผิดชอบเลยนะคะ
ครับ เรามันมีพยานรู้เห็นหรือมีเดี๋ยวนี้มีกล้อง CCTV เยอะแยะนะครับ
เห็นภาพชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิเสธ กันลำบากนะครับ <laughs> อย่างน้อยต้องเอาไปคัดไปถ่ายมาไปคัดลอกมาจะเห็นภาพว่ารถชนหยุดได้ยัง
ค่ะ ค่
อืม
นะครับได้เราหยุดแล้วเขามาชนเราเราไปชนอีกคันหนึ่งเขาต้องรับผิดชอบ
ะ ค่ะ
อืมก็ตรวจสอบกันได้ไม่ยากนะคะ
ทั้งหมดเลย ไม่ยากครับแต่นี้แล้วรอยการชนยังไงก็จะปรากฏอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็มีสายสดอีกท่านหนึ่งนะคะ
คุณพงเทพนะคะจะถามในเรื่องของการโอนลอยนะคะคุณพงเทพสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการและอาจารย์
เชิญเลยค่ะ
ปรึกษาเรียนปรึกษานิดนึงครับพอดีผมซื้อรถมาเมื่อสัก6 ปีที่แล้วนะฮะแล้วทีนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขาโอนลอยมาให้เราแล้วแล้วทีนี้ใบโอนลอยเราเนี่ยมันหาย ผมก็ไปติดต่อเจ้าของเดิมติดต่อไม่ได้เพราะว่าเจ้าของเขาเสียไปแล้วเราต้องทำยังไงครับ
โอ้ยเนี่ย เรื่อง การโอนลอยรถเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับ อาจารย์ไม่อยากให้เกิดสภาพปัญหาที่ มีการพูดว่าเนี่ย เซ็นมาตั้งนานแล้วไม่ได้ไปโอนลอยจน 4-5 ปี 5-6 ปี ปัญหามันจะเกิดมาตรงนี้แหละครับผมว่า
ครับผม
เมื่อเราปล่อยปละละเลยไปมันจะเกิดความ ยุ่งยากขึ้นมาทีหลังไง นะครับ
ครับ
ต่อไปอยากจะแนะนำทุกคนว่า <laughs> เมื่อได้รับโอนลอยรีบไปโอนทันทีเลยนะครับ
ครับผมครับผม
และ อย่างนี้ชื่อทะเบียนยังเป็นของ
ของเจ้าของเดิมอยู่ครับ
เจ้าของคนเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็เขาเสียชีวิตแล้วด้วย
ก็เสียไปแล้วนั่นแหละครับที่ปัญหาคือก็ต้องร้องจัดการมรดก
อืม
อ๋อ
ก็ให้ทายาทเขาร้องจัดการมรดกแล้วก็ ต้องมาโอน ให้คุณต่อไปไงครับ
ครับผม
มันจะยุ่งยากแทนที่จะ
อืม
จบตั้งแต่แรกแล้ว
พอดี
มันเสียเวลา
เราซื้อมาแล้วเราก็ไปให้ญาติอีกคนหนึ่งใช้เราก็จัดให้เขาจัดการให้เรียบร้อยเราก็ไม่ได้ตามเลย
ครับนี่แหละครับ
จนเขาจะเอารถขายเขาขายไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยกลับมาหาเราเราเอาตายแล้วไม่ได้โอนเราก็เลยตามเจ้าของและที่เจ้าของก็เสียไปแล้วด้วย
นี่ ครับ นี่แหละ ปัญหาเนี่ยปัญหาใช่ไหมถ้าโอนตั้งแต่แรกโอนให้เป็นชื่อของคุณก่อนแล้วก็ต่อไปคุณจะขายใครต่อไปก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับครับ ครับครับผิดพลาดของเราเองครับผิดพลาดเราเอง
ครับนั่นนะครับต่อไปก็อยากแนะนำทุกคนที่ฟัง
ดีครับจะได้อุทาหรณ์
สพ 91นี่นะครับ
ค่ะ
ครับจะได้อุทาหรณ์ด้วย
เมื่อได้รับ การ โอนลอยหรือรีบไปโอนทันทีเลยนะครับอย่าปล่อยไว้แล้วปัญหามันจะยุ่งยากเสียเวลาเสียเงินเสียทอง
ครับ แต่ตรงนี้มันใช้ได้เพราะเราต่อทะเบียนได้เล่มอยู่กับเราเราต่อได้
ก็นั่นแหละสิครับเข้าใจแต่ว่ามันโอนทางทะเบียนไม่ได้ไงครับนะครับ
ได้แต่ที่เปลี่ยนชื่อไม่ได้อย่างเดียว ครับผม
อืม
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
นะครับ
แล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
นะครับเข้าใจนะครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ
มีหลายเคสเลยนะคะหลายรายเลยด้วยนะคะปัญหานี้นะคะเดี๋ยวไปต่อที่คำถามฝากนะคะคุณชัยชนะฝากมาค่ะอาจารย์บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณชัยชนะเนี่ยแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันด้วยนะคะต่อมาคุณแม่บอกว่าทราบว่าคุณพ่อเนี่ยจะเอามีการนำที่ดินไปจำนองไว้กับคนรู้จักนะคะแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มีการเซ็นยินยอมใดๆทั้งหลายแหล่ในเอกสารเนี่ยค่ะอาจารย์ถามว่าแบบนี้นี่เรามีสิทธิ์ที่จะเอาที่ดินคืนไหมคะแล้วที่ดินเนี้ยก็บอกว่าถือว่าเป็นสินสมรสหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่าซื้อจากหลังจากตอนที่แต่งงานกันแล้วแล้วก็เป็นชื่อของคุณพ่อคนเดียวด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ
ครับคือถ้าซื้อมาหลังจากจดทะเบียน สมรสแล้วนี่นะครับทุกอย่างทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่ได้มา
ค่ะ
ระหว่างสมรสถือเป็นสินสมรสนะครับ
อืมค่ะ
การทำนิติกรรมใดๆทุกอย่าง
ค่ะ
ต้องให้ความ ยินยอมอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับ ก็เคสนี้ ถือว่าอีกฝ่ายมึงไม่ได้ให้ความยินยอม
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ ถือว่า สามารถเพิกถอน
เป็นโมฆะอย่าง
เพิกถอนได้
เป็นโมฆะเลิกเพิกถอนได้นะครับ
นี้เป็นโมฆะ อืมค่ะ
เป็นเพิกถอนเสียแล้วก็กลับคืนมาสู่ปกติเสีย
อ๋อค่ะ อืมถึงแม้ว่าจะจำนองไปแล้วก็สามารถ
นะครับ ก็ถือว่าเพิกถอนได้ครับ
เอามา อ๋อค่ะ
เพิกถอนกลับมาคืนสู่เป็นชื่อของพ่อเหมือนเดิม
อืม
อืม
นะครับผู้มีส่วนได้เสียก็คือคุณแม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือทายาทนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถฟ้องให้เพิกถอนนิติกรรมจำนองระหว่างคุณพ่อกับผู้รับจำนอง
อ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าคนที่รับไปจำนองเขาไม่ยินยอมเนี่ยล่ะคะอาจารย์
ค่ะ
ศาลเขาจะพิพากษาเองนะครับ
อืม
<laughs> คือเขาจะไม่จำนองเขาจะไม่ยินยอมมาเรื่องของเขาแต่เมื่อกฎหมายก็บอกว่าการทำนิติกรรมใดๆ
อ๋อ
ที่เป็นสินสมรส
ค่ะ
ค่ะ
ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมเหมือนกับเขาก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารด้วยว่ามีการเซ็นสองคนหรือไม่อืมค่ะ
นะครับ ถูกต้องครับ ก็จะมีตราว่า ภรรยาหรือสามี
ค่ะ
ให้ความยินยอมหรือเปล่านะครับเมื่อไม่ให้ความยินยอม
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเพิกถอนไปในตัวนะครับ
อ๋อ
คือผู้รับจำนองก็ต้องรอบคอบด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าอะไรก็อ่ะรับจำนองมาเนี่ยก็ไม่ได้นะ
ถูกต้องครับ รับได้ เพราะ
ค่ะ
ศาลเพิกถอนมาเยอะแล้วครับ
อืม
อืมค่ะ
ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง
ได้
อืม
นะครับ
ค่ะนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวท่านที่นะต้องการจะสอบถามสายสดคงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วนะคะอาจารย์กำธรฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังสักนิดนึงในช่วงท้ายค่ะ
ครับก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่ามีพายุ ก็
ค่ะ
เยอะนะครับอันตรายนะครับ
อืมค่ะ
เดินทางก็ระมัดระวังตัวแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รักษาสุขภาพนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง